ยุคสมัยของดนตรีสากลยุคกลาง สงครามศาสนาแสดงให้เห็นว่าศาสนจักรมีอิทธิพลต่อผู้คนมาก รวมถึงดนตรีก็พัฒนาขึ้นจากศาสนาในยุคนี้ เริ่มต้นโดยการนำเพลงสวดของศาสนานำมาจากพระคัมภีร์โบราณ นำมาใส่ทำนองให้ซาบซึ้งและเพิ่มความศรัทธาให้ศาสนาให้มากขึ้น ดนตรีจึงเป็นส่วนสำคัญของศาสนาคริสต์ เพลงสวด เพลงสวดเริ่มแรกจากการร้องเดี่ยวโดยไม่ประสานเสียง เมื่อศาสนาคริสต์ได้ถูกเผยแพร่ไปในส่วนต่างๆของยุโรป จึงทำให้การร้องเพลงสวดนั้นแตกต่างกันออกไปในพื้นที่ต่างๆ ทำให้ศาสนจักรต้องการจัดระเบียบของการขับร้องเพลงสวดให้ไปในทิศทางเดียวกัน โดยพระสันตะปาปาเกรกอรีที่หนึ่ง ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้นำทางศาสนา ได้รวบรวมเพลงสวดทั้งหมดแปลจากภาษากรีกเป็นภาษาลาตินเพื่อจัดทำให้เข้าใจง่าย จนผู้เรียบเรียงเรียกกันติดปากว่า เกรกอรีซาน ต่อมาในคริสตศตวรรษที่ 9 เริ่มมีการพัฒนาการร้องประสานเสียงสองเสียง หลังจากสองก็เพิ่มเป็นสาม เป็นสี่ จนมีเรียกว่าโพลีโฟนี ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของดนตรีตะวันออกที่พัฒนาต่อยอดมาถึงปัจจุบัน ในช่วงท้ายของยุคกลางดนตรีไม่ได้มีไว้เพื่อการสวดเท่านั้น ผู้คนเริ่มนำมาใช้เพื่อความบันเทิง และมหรสพต่างๆ เช่น ประกอบการเล่านิทาน เต้นระบำ มายากล และเล่าเรื่อง ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของอาชีพประเภทด้านดนตรี ยุคสมัยของดนตรีสากลบาโรก หนึ่ง เริ่มใช้สื่อสารตอบโต้กัน เช่น เสียงนักร้องกับเครื่องดนตรี กับการบรรเลงเดี่ยว และการโต้ตอบบรรเลงเป็นกลุ่ม สอง นิยมใช้เบสเป็นทั้งทำนองและแนวประสาน สาม เริ่มมีการประสานเสียง สี่ นิยมใช้บันไดเสียงเมเจอร์ ห้า เคาน์เตอร์พอยต์ยังเป็นกลุ่มลักษณะเด่นของดนตรีสมัยนี้อยู่ หก มีการระบุความเร็ว ช้า หนัก เบา ลงไปในผลงาน
กระแดะป่ามันกระแดะ
เจ็ด เทคนิคของการอิมโพรวิเซชันได้รับความนิยมสูง แปด มีคีตลักษณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นหลายแบบ เก้า มีการจำแนกหมวดหมู่ของคีตพาณิชย์และบัญญัติศัพท์ไว้เรียบร้อยชัดเจน 10 อุปรากรได้ถือกำเนิดและพัฒนาขึ้นในสมัยนี้
ยุคสมัยของดนตรีสากลศตวรรษที่ 21 ดนตรีสากลในศตวรรษที่ 20 นี้อาจจะไม่คาดคะเนได้มากนัก เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตามความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การลื่นไหลทางวัฒนธรรม คนในโลกเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยใช้เครือข่ายคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ต ในส่วนขององค์กรประกอบดนตรีในศตวรรษนี้มีความซับซ้อนมากขึ้น มาตรฐานของรูปแบบที่ใช้ในการประพันธ์และการทำเสียงประสานโดยยึดแบบแผนมาจากสมัยคลาสสิก ได้มีการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง และสร้างทฤษฎีขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับดนตรีอีกลักษณะคือ บทเพลงที่ประพันธ์ขึ้นมาเพื่อบรรเลงด้วยเครื่องดนตรี อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเกิดขึ้นจากคลื่นความถี่จากเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ ส่งผลให้บทเพลงมีสีสันของเสียงแตกต่างออกไปจากเสียงเครื่องดนตรีประเภทธรรมชาติที่มีอยู่อย่างไรก็ตาม การจัดโครงสร้างของดนตรียังคงเน้นที่องค์ประกอบหลักสี่ประการเหมือนเดิม กล่าวคือ ระดับเสียง ความดังค่อยของเสียง ความสั้นยาวของโน้ต และสีสันของเสียง ยุคสมัยของดนตรีสากล ยุคเรเนสซองส์ 1. บทร้องใช้โพลีโฟนี ส่วนใหญ่ใช้ 3-4 แนว ในศตวรรษที่ 16 ได้ชื่อว่า The Golden Age of Polyphony 2. มีการพัฒนาริทึมในแบบดับเบิลไทม์และทริปเปิลไทม์ขึ้น 3. การประสานเสียงใช้คู่สามตลอด และเป็นสมัยสุดท้ายที่มีรูปแบบของการขับร้องและบรรเลงเหมือนกัน เครื่องดนตรีสมัยรีเนซองส์ เครื่องดนตรีสมัยนี้ที่นิยมใช้กันได้แก่ เครื่องสายที่บรรเลงด้วยการใช้คันชัก ได้แก่ ซอวิโอลขนาดต่างๆ ซอลิเบก ซึ่งตัวซอมีทรวดทรงคล้ายลูกแพร์เป็นเครื่องสายที่ใช้คันชัก ลูต เวอร์จินัล คลาวิคอร์ด ขลุ่ยรีคอร์เดอร์ ปี่ชอม ปี่คอร์เน็ต ทรัมเป็ต และแตรทรอมโบนโบราณ เป็นต้น ยุคสมัยของดนตรีสากลยุคคลาสสิก 1. ฟอร์มหรือคีตลักษณ์ มีโครงสร้างที่ชัดเจนแน่นอน และยึดถือปฏิบัติมาเป็นธรรมเนียมอย่างเคร่งครัด เห็นได้จากฟอร์มโซนาตาที่เกิดขึ้นในสมัยคลาสสิก 2. สไตล์ทำนอง ได้มีการพัฒนาทำนองชนิดใหม่ขึ้นมีลักษณะที่เป็นตัวของตัวเองและรัดกุมกะทัดรัดมากขึ้น มีความแจ่มแจ้งและเรียบง่าย ซึ่งมักจะทำตามกันมาตามสไตล์ทำนองลักษณะนี้เข้ามาแทนที่ทำนองที่มีลักษณะยาว ซึ่งมีสไตล์ใช้กลุ่มจังหวะตัวโน้ตในการสร้างทำนอง ซึ่งนิยมกันมาก่อนในสมัยบาโรกในดนตรีแบบโพลีโฟนี 3. สไตล์แบบโฮโมโฟนิก ความสำคัญอันใหม่ที่เกิดขึ้นแนวทำนองพิเศษในการประกอบทำนองหลักก็คือลักษณะพื้นผิวที่ได้รับความนิยมมากกว่าสไตล์พื้นผิวแบบโพลีโฟนีเดิม สิ่งพิเศษของลักษณะดังกล่าวนั้นก็คือ อะเบอร์ตีเบส ซึ่งคือลักษณะการบรรเลงคอร์ดประกอบแบบโบรเคนคอร์ดชนิดพิเศษ 4 ในด้านการประสานเสียงเฮอร์โมนีนั้น การประสานเสียงของดนตรีสมัยนี้ซับซ้อนน้อยกว่าการประสานเสียงของดนตรีสมัยบาโรก ได้มีการใช้ไตรเอดคอร์ด ซึ่งหมายถึงคอร์ดโทนิก คอมินัส และซับโดมินันต์มากยิ่งขึ้น และการประสานเสียงแบบดีโทนิกได้รับความนิยมมากกว่าการประสานเสียงแบบโครมาติก 5. เคาน์เตอร์พอยต์ ในสมัยคลาสสิกยังคงมีการใช้อยู่ โดยเฉพาะในท่อนพัฒนาของฟอร์มโชนาตา ในท่อนใหญ่ การประพันธ์ดนตรีที่ใช้ฟอร์มทางเคาน์เตอร์พอยต์ ซึ่งเป็นฟอร์มที่มีเคาน์เตอร์พอยต์เป็นวัตถุดิบสำคัญโดยทั่วๆไป จะไม่มีอีกแล้วในสมัยนี้ 6. การใช้ความดังเบาไดนามิก ได้มีการนำเอาเอฟเฟกต์ของความดังเบามาใช้สร้างเป็นองค์ประกอบของดนตรี ดังเห็นได้จากงานประพันธ์ของนักประพันธ์หลายๆคน ซึ่งความดังเบานั้นมีทั้งการทำเอฟเฟกต์จากเบาแล้วค่อยเพิ่มความดังขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่า เครสเซนโด และจากดังค่อยๆก็ลดลง เรียกว่า ดิมินูเอนโด